มา ลุงทักษิณจะเล่นอยู่เปล่าหรือไง ถ้าจะเล่นเดี๋ยวออกไปเล่นกับลุงทักษิณสักตาหนึ่งนะลุงทักษิณก็บอกขอร้องแบบอยากเล่นกับฉายเดี่ยวมากเลย เดี๋ยวก็จัดให้เดี๋ยวจบตานี้ก่อนแล้วกันนะลุงทักษิณนะ ผมวางเซตแถบแถวนี้ก่อนแล้วกัน ผมคุมเครื่องดังครับผม มีคนวิ่งออก ทีหนึ่งแล้วกันเขาหลังทีหนึ่งแล้วกัน นี่ไงเราไม่ลุกสักทีไม่ลุกสักที ไม่ลุกสักทีเขาให้ลุกไม่ลุก เชื่อเขาเลย เขาไปถึงไหนกันตอนไหนกันแล้วยังไม่ลุกอีก ผมเก็บแท็บนะครับผมไม่ได้โซนนะผมเก็บแท็บนะ อ้าว อ้าวเพื่อน มีคนเหยียบแถบผมอ่ะ แต่ผมเล่นคนช่วยก่อนแล้วกัน ต้องยัดนะเพื่อน
อุ๊ยทำไมใช้โปรอ่ะเออ
อ้าว โปอะไรโปอะไรโอ้บอกผมร้องโปตายแล้ว
ทำไมสตรีมเมอร์ท่านนี้ใช้โปรอ่ะ
โปอะไรครับ ไม่เคยใช้ครับ
โหมอง ทะลุแบบเลยอ่ะ
ไม่เคยใช้ครับไม่เคยใช้โปรครับ
เห็นไหม
คนคนนี้ไม่เคยใช้โปรครับ
เห็นไหมเห็นไหมมองทะลุเห็นทุกเสาเลยอ่ะเห็นไหมเห็น
บ้าบอมันเห็นอยู่แล้ว <laughs> เขาช่วยกันแล้วฮะผมน่าจะฮิวกันอยู่นะ
ต้องส่งแบน
เออแบนเพจต้องฉายเดี่ยวเลยใช้โปร
โอ้โหเขาไปไหนกันน่า
แอปทำมาเป็นแอป
โปโปโปโลโปกะซีโปโลโปกะซี
เห็นไหมเห็นไหมมองทะลุแบบทุกอย่างเลยอ่ะโหโปร
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมโปนะ โปโปก
โปรลกโปก
โปโลโปกโปกระโปก เครื่องนี้มันต้องเสร็จแล้วนะที่จริงอ่ะไม่เสร็จว่ะไม่มีใครทำเครื่องครับ
โอ้ยอย่าเฝ้าเลยโอ้
เฝ้าที่ไหนคุณบอกว่าผมเฝ้าบ้าบอ ผมเฝ้าที่ไหนคุณบ้าเปล่า ผมไม่ชอบการ toxic play อยู่แล้วคุณก็รู้ เสียงเครื่องใต้ดิน จ้าเอ๋เลยอ่ะลงไปอ่ะ เขาเนียน ดิแท็บผมครับ มีคนแอบตู้
เนี่ยวางทางขึ้นเลยเชื่อดิ
ผมว่ามีคนแอบตู้นี่ไงล่ะ
นี่ไง
นี่ไงล่ะ ไม่แอบตู้เลยแอบแบบไม่เนียนด้วย
แน่วางขั้นไดเนี้ยได้เลยเนี่ย ผมไม่หลอกไปเลยอะ
หลอกทำไมอ่ะ ตัวนี้หลอกไฟก็บ้าแล้วรอพับไม้ครับผมไม่ว่ะ
คนจริงเขาไม่รอ
นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไง
โอ้ฟันไกลอ่ะโอ้โห
โอ้โปอะไรผมคลิกค้างโอ้บอกผมโปอีกแล้ว ผมคลิกค้างบอกผมโป นี่ไงเราอยู่กันตรงนี้กันหมดเลย3คนฮะ
ฟันไกลอ่ะ
ไล่คนไกลก่อนละกัน ไล่คนขอบแมปก่อนละกัน งงอะสิว่าผมเห็นได้ไงก็ผมมีบาร์บีคิวยังไงล่ะ เข้าไปที่หลังเข้าไปที่หลังเข้าไปที่หลัง
คุณปั๊บเนี่ยตกใจ
เข้าไปที่หลังเข้าไปที่หลังก่อนละกันล่ะ เขาจุ๊บไม่มองหลังด้วยครับพวกนี้
เฮ้ยไมเคิลเอียบมาก็ไม่บอก
ขอบแมปละกันขอบแมปละกันขอบแมปละกัน ทุกคนมีคนบอกผมโปมีคนบอกร้องโปร้องโปเฉยเลย
โอ้มันไม่บอกเนี่ย โอ้โห
ร้องผมโปเฉยเลย
ครับ
โอ้
ช่วยกันนะ
ผมครับผม
สั่นเนียนก็ไม่บอกนะไมเคิลมองอยู่อ่ะดีนะมันไม่ดึงหลังอ่ะ
มีคนปั่นไฟไกลๆฮะคนหนึ่ง ก็คือบ้านใต้ดินยังไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โหดูจะเสร็จ ไว้ละชิงละ
คนล้มแน่
เฮ้ย ผมแขวนรัวๆแบบยัง5เครื่องอยู่เหรอเนี่ย
ที่มีแฮกรูนไหมน่ะ
ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีมีคนเข้าตู้ว่ะ มีคนเข้าตู้ครับ ตู้ไหนวะ นี่ไง
มันขึ้นมาก็ไม่บอกนะเมื่อกี้มันดูดอ่ะ
เสียงเปิดตู้เมื่อกี้เสียงเปิดตู้เมื่อกี้นี่ไงเรา
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
โอเคให้เขาเปไปก่อน
เพราะผมมองอีกฝั่งนึงไง
ให้เขาเปไปก่อน โอเคครับผม
เดี๋ยวเขาปิดเสียงก่อนนะ
ขอบแมปเหรอขอบแมปเหรอเพื่อนขอบแมปเหรอไปไหนล่ะ เนี่ย เนี่ย คนนี้น่าจะเฟส2นะ อยู่กันอยู่ครับโอ้โหอยู่กันตรงฮุกเลย เขาอยู่กันอยู่ตรงฮุกเลย เราก็จะไปตบเขายังไงล่ะอยู่กันเสร็จแล้วด้วย กระทืบเพื่อนเขาตกใจแต่ที่ไหนได้มีคนออกขอบแมป ผมเจอคนขอบแมปแล้ว ช่วยกันแล้วด้วย
เฮ้ยนี่มันดูดโอ้โหดูดจัด
เสียงนี่ไงผมเจอเขาแล้ว
เนี่ยดูดกูด้วยไอ้สัส
ผมเจอเขาแล้วไปไหนจ้า ขอป่าสักทีได้ไหมขอป่าสักทีได้ไหมขอป่าสักทีได้ไหม
เอ้า โอ้โห แม่งเพื่อนพับไม้ต่อหน้าต่อตา
จูบแบบหน้าติดกำแพงเลยวะ
เอ้ยเน็กไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
จูบแบบหน้าติดกำแพงเลยครับผมเมื่อ
ที่นั่นไม่ช่วย
มัน
กี้
เพื่อนนะ
ไม่ไปช่วยเพื่อนเหรอ
เขาจูบแบบหน้าติดกำแพงเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมอยู่ไกลเลย
คนนี้น่าจะตายแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตาย
ฝั่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสือพับไม้ใส่กูอีก
อ๋อเขาปั่นไฟอยู่หน้าโรงเรียนนะ
เฝ้าเลยอะบอกเลย เฮ้ยอย่ามาอย่ามาไม่เห็นแล้ว มาเข้าในบ้านแล้ว มาเลยมาได้มาได้ เหี้ยแม่งเม็กอีกไอ้สัตว์
ช่วยเพื่อนเลยเนี่ย เออสม
ยังไง
ว่าไงจิว
ไม่ช่วยอ่ะกูไม่ช่วยอ่ะบอกเลยอ่ะเหี้ยพับไม้ใส่หน้ากูอีก
จิวแบบซูเปอร์วาเลนไทน์ ให้เขาลงข้างล่างว่ะ เขาวิ่งลงข้างล่างเฉยเลย กระโดดหน้าต่างหนึ่งทีหนึ่ง step แล้วเขาก็ขึ้นไปข้างบน แล้วเขาก็อยู่ทางนู้น แล้วเขาจะไปไหนของเขา มาติดตามดูนะครับอ้าวเฮียหลง้
มาแล ว
ผมหลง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 
มาทางนู้นเพื่อน
ผมหลงเฉยเลยโอ้
ตามผมนะ เดี๋ยวผมซ้ำเครื่องให้
มันมาละ มาหรือเปล่า
ผมหลงเฉยเล
เอ้ ยมึงทำอะไรกับกูเมื่อกี้ฮะสัตว์
ย
<laughs>
เออกูไม่ช่วยอ่ะ
ผมหลงเขาเฉยเลยโอ้แย่ว่ะ
กูไม่ช่วยอ่ะ กูไม่ช่วยอ่ะบอกเลย
เขาน่าจะทำเครื่องนั่นไงเขาปั่นเครื่องแตกครับ
ไม่ช่วยอ่ะบอกเลยอ่ะ
จริงด้วยการสันนิษฐานของผมเป็นจริง
มันนี้อ่ะเอามันนี้
เอาหวัดดีเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้มาพับไม้ใส่กูไม่ขึ้น
หวัดดีเนี่ยหวัดดีเนี่ยหวัดดีเนี่ยหวัดดีครับเนี่ย
มันงอกหัวใส่ อย่างเงี้ย ไม่ขึ้นไม่เห็นด้วยว่ะ
เขาลากผมออกเครื่องว่ะ
กูไม่ช่วยอ่ะบอกเลย กูไม่ช่วยมึงหรอก
ออกซ้ายไปดิ
เหี้ยแม่งกูตีนแหละ
นั่นแหละที่ผมให้ออกซ้ายเพราะงี้แหละ
เหี้ย
มีคนปั่นไฟในบ้านด้วย
ใช่ครับ
มีคนปั่นไฟในกระท่อมมีคนปั่นไฟในกระท่อม
ผมปล่อยแล้ว
นั่นไงแล้ว
เอาจัดการ
มีคนปั่นไฟในกระท่อมจริงด้วย
เปลี่ยนมันดิเพื่อน
ตายยังนะคนเนี้ย
มึงไม่เอามาโอ
เพราะคนนี้ตายแล้ววะ
้ เพื่อนมึงพักทีมันแล้ว
กระทืบเพื่อนไปก่อนหนึ่งสเต็ป
เอ็มแม่ง โอ้ยสัตว์พับหน้าไปกู
ลุงฮิวไหมผมอยู่บ้านเล็ก
ผมต้องเดินตามเครื่องแล้ววะ
เฮ้ยขึ้น มันนี่ได้ไง
สวัสดีจ้าแหมเสื้อเขียวเขียว
เพื่อนอย่านะเพื่อน
เสื้อเขียวเขียวเสื้อเขียวเขียวเสื้อเขียวเขียว โดดหน้าต่างหนึ่งสเต็ป
โอ้โห
อยู่ไหนไม่รู้ว่าอยู่บ้านใหญ่คนหนึ่ง
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าคนดี
บ้านใหญ่ครับ
ไปไหนจ้าคนดีเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วป่ะ
แอบตู้นะ
ครับผม
อ้าวเฮียผมข้ามหน้าต่างเฉยเลยโทษ
มันอยู่ข้างล่างบ้านใหญ่นะ
โทษทีโทษทีโทษที
มาช่วยเลย
ผมไปข้ามหน้าต่างทำไมก็ไม่รู้
โอเคครับ
เครื่องบ้านใหญ่จะเสร็จแล้วนะ
ใช่เครื่อง
ผมมีฮิวเดียวนะ
ไม่ใหญ่เสร็จไปแล้ว
ผมมีฮิวเดียว
มีคนวิ่งอยู่หลังโรงเรียนฮะแล้วเราก็เจอเขาแล้ว ผมเห็นเงาเขา เขาคิดว่าผมไม่เห็นไงแต่ที่จริงผมเห็น เข้าไม้อะเพื่อน
ไม่อยู่ข้างหลังลุง
บังคับให้เปครับผมบังคับให้เป
ไป อ๋อ
เขาจะวนไม้กับผมเว้ยเมื่อกี้เกินไปปะ เขาช่วย
เมกโดนไล่อะ
100% เห็นป่ะคนนี้น่าจะคนนี้มีบอลโล่หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมไล่ต่อเลยแขวนก่อนแล้วกัน คนนี้น่าเฟส2นะอุ้ยเครื่องเสร็จ ผมไปไล่เครื่องติดก่อนแล้วกันคนเจ็บผมไม่ไล่ละ เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
พี่ เฮ้ย
โดนรัว
เขาอยู่แถวนี้
ปลาวานแตกไปแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่แถวนี้ ไปไหนวะนี่ไง
ๆ 99ไหมเผื่อๆไอโซนนู้นมันจะอันนั้น
ไม่ได้ครับ
เอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
เดินให้มันเห็นเลยเอาเพื่อนตายแล้วหรือวะ
เฮ้ยช่วยแล้ววะ
ตายแล้วครับตายแล้ว
มันไปไหนไม่รู้นะ
ช่วยเหรอทำไมช่วยกันเรา
อ๋อน้าไปไหนมาเหรอ
คนนี้น่าจะตายนะ
อีกเครื่อง
ฮุกเดิมเลยแล้วกันนะ
ไงเครื่องข้างตรงข้ามบ้านเล็กอ่ะ
ฮุกเดิมเลยแล้วกันนะ
ตรงประตูเลย
ข้างบ้านเล็กครับ
นู่นไง เมื่อกี้ทำไมผมหาเขาไม่เจอวะ
แมนเอลทีอยู่ข้างนี่เลย
เมื่อกี้ผมหาเขาไม่เจอวะ
โอ้
สับสนเหมือนกันละ
ก่อนให้ก่อน
ผมเจอเขาละ นี่ไงล่ะเพื่อนนี่ไงล่ะเพื่อน สวัสดีเนี่ย
เจอผมมันเจอผม
เนี่ยพับ
ลากไปเล่นไกลๆเครื่องที่99อยู่อะไกลๆเลย
อุ้ย
เนี่ยพับไม้ว่ะ
เฮ้ยโดดดักเฉย <laughs> ชิบหาย
ระวังแถบ
มันดูจนเต็มแล้วก็ไม่รู้มันจะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จ
โอ้ยเฮ้ยมันเห็นแถบเหรอพี่มันวิ่งวนว่ะ
นั่นน่ะดิ
<laughs>
กำลังจะได้50%แล้ว
เบ็ดเหม็น
ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่นะห้องปิดตายอ่ะแต่ทำไงได้อะครับผม
ได้สี่แขวนแล้วนี่เอ้า ทำไมวะน่ะทำไมฆ่า คนสามคน
อ่อย
พี่แคมป์เขาปะเนี่ยทำไมตายหมดวะ
ไม่เคยแคมป์พี่ไปแคมป์เขาทำไมพี่ก็เดินไล่ พี่เดินไล่แบบสุดๆเลย ถามคนดูก็ได้ครับผมไม่ต้องถามผมหรอกถามคนดูก็ได้
ลงท่อ
อีกคนนึงแอบตู้แน่เลยว่ะ
เออ
นกบิน
ไม่ได้ใส่นกบินมาใส่ทืบเร็วหัวหมูบาร์บีคิว
ผมแค่บอกว่านกมันบิน
ท่อแถวนี้
อ้าว วันติด
ไหนวะ
เฮียมันเจออีก
เจอเหรอ
เออมันเจอเว้ย เออไปไม่ได้
วางไว้กันหน้านี่แล้วกัน
เออไปอย่างนี้
มีการหน้าต่างด้วยนะ
เดี๋ยวเปิดเสร็จแล้วเอาไม่ถึงประตูอะ เออ วางแถบหน้าประตูอันนึงพี่
ไปช่วยแล้ว
เปิดออกไปแล้ว
เปิดบ้าอะไรพี่เพิ่งปิดอยู่
ไม่อันเนี้ย
เปิดที่ไหนยังไม่เห็นเปิดเลย
หาแถบมาวาง อ้าว
พูดดิ
โดนเหรอครับ
มีแห้งหลังไหมน่ะ
มีครับมี
ไม่มี
เดี๋ยวล่อไปไกลๆเลย
อ้าวนี่ไง
เอ้า
ไปเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย
ตายยากบักโอ้โห
เสียงกรี๊ดใครวะ
เรียบร้อย
คนละเกม พี่เดียวไม่เอาแถบไปวางประตูนู้นนะ
เอ้าโอ้มันบักเฮีย
คิดว่าเขาจะเปิดเหรอ
ไอตอนที่มึงใช้ตายยากใช่ไหมมันจะมีรูปหัวใจขึ้นอยู่ใช่ป่ะ
พี่
ใช่ครับ
เมื่อกี้ไปก็ยังไม่เปิดเลยดูดิ
อันนี้ขึ้นแบบยาวๆเลย
เอาประตูนู้นติดประตูนู้นแล้วไปเร็วไปเร็ว
ดุดแล้วว่ะ
วิ่งวนแถวนั้นแหละ
เหมือนมันรู้ว่ามันมีแทงหลังไงมันไม่อุ้มอ่ะ
ซ้าย
ดูดิโอ้โหตายยากบักไอ้ที่มันตอนมันหมดกำลังอ่ะมันบักอ่ะมันไม่หาย
รอยเท้าขึ้นรอยเลือด เนี่ยอยู่บ้านเหลือง
อุ้มทีเถอะ
วิ่งออกไปแล้ว ฮะ เออเข้าบ้านมันเข้าไปในบ้านพี่มันเข้าไปในบ้านไอเห็นรอยเลือดเปล่า
มันไม่อุ้ม มันไม่อุ้ม
มันไม่อุ้ม
พับไม้ปะเนี่ย ไม่มี พับไหมมีไหมไม่มี
เดี๋ยวเนาะ
แขวนเร็วพี่เร็ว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 
เออ
มันจะได้แขวนหรือ
ไอ้ดี นี่ไง
โอ้ได้แขวนจริงด้วยเก็บ4 จ้า
ทรมาน โอ้โหรู้ดีเกิน
คนไทยด้วยนะ
ไง เป็นเกมที่ยาวนานปะล่ะสำหรับผมอะ
โอ้โห
เดินตีเดินไล่ทุกคนไกด์ไม่มีหรอกมา
รู้ดีเกิน
นะอยู่เปล่า
เดินเฝ้ายืนโซนเป็นไปไม่ได้ ใช้เดียวไม่เคยทำแบบนั้น ถ้าไม่จำเป็น <laughs> เดี๋ยวไม่เคยทำแบบนั้นหรอกแล้วถ้าไม่จำเป็นนะ
เนี่ยได้แต้ม62,000
เป็นไง แรงที่6อะครับผม
ได้2 ขีดด้วย
ไง
โนวัน
โนวันไม่ได้ใช้เลยครับแมตช์นี้โอ้โห GG
แต่เดี๋ยวเปิดโปร
โอ้หลองโป หลองโป